สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม วันนี้ครับทีมงาน รถตู้โบยูเลยครับผมเดินทางไปที่ กรุงเทพมหานครนะครับผม ได้ยินข่าวว่าจะไปบวงสรวงไปถ่ายทำละครหนังรอพีครับหนังครับผมหนัง ถ่ายทำหนังนะครับผม เดินทางไปตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับผม อยู่นี่ก็จะมีนี่ครับน่าจะเป็นรถพ่อรุ่งนะครับ อย่างนี้รถพ่อรุ่งแน่ๆครับ รถซิ่งๆแบบนี้มีเจ้าเดียวครับโอ้ ผู้ใดมาแลกรถลูกสาวข่อย ผู้ใดมาแลกรถลูกสาวข่อยไปใส่นี่ นี่ข่อยเห็นครับตายวันมัน นี่ก็ขึ้นรถไปสิลักไปใส่นี่
ฮะ
สิลักไปใส่นี่
ไปสนามแข่ง
ไปสนามแข่ง
สนามบุรีรัมย์
เจ้าหูบอเลข999นี่เขามีปัญหากันอยู่นะแก๊งตองเก้าแต่นี่แก๊งตองเก้าเปล่า
ครับ
แก๊งทนายอะไรหรือเปล่าเขาชอบเลขเก้า
ผมเนี่ยอย่างนี้เลย
นี่เลขเก้าเลขเก้านี่เห็นไหม
99 ผมหงายท้องเลย
<laughs> พวกตองเก้าพวกเลขเก้านี่อันนี้ยังดีมันมีแค่99ถ้าตองเก้านี่เข้าแก๊งเลยนะ
อ๋อเช็คไหมเช็คไหม แม่นบ่
แมน
ที่มันบ่ตวงมันมีแค่สอง
มีแค่สองนี่พอสามอันนั้นเขาตอง
ถ้ามีสามละมึง
อันนี้เราแค่เบิ้ล
นี่เช็คเช็คเช็คไว้แล้ว
คุณ
ที่ใดเมื่อทุกท่านแล้ว
อันนี้ ยังไม่อันนี้ ไปส่งไหนนี่
อ๋อเช็คเพิ่งเสร็จครับ ว่ามันขี่
อ๋อ
บ่ได้มันวอด เออ ต้นหนึ่งกับซ้ายน้ำมัน หัว
อ๋อ
มันไปถือคอยเสีย
อ๋ออ๋ออ๋อแก้ไม่หมดแล้ว
แก้ใหม่หมดละทำใหม่หมด
ระดับพ่อลุงมาเองงานอย่างนี้
เช็คกวางเช็คอะไร
งาน เบาๆ
โอ้ยงานเบาๆ เป่ามุ่นใส่กับขี่ได้วัตถุครับ
พุ่นอ่ะ <laughs> สุดยอดพ่อลุงครับ เรื่องแบบนี้แล้วถนัด
โอ้ยขี่ดีเพื่อสุครับ
พุ่น อย่าบอกด้วยพ่อลุงสิขี่นี่
ตัวนี้เปลี่ยนเก็บกล้องใหม่ นี่แบบตัวเสียบเนี่ย เบรกบักเบรกว่าอยู่นี่ รถมีเบรกแล้วนะเบรกว่าอยู่เว้ยลูกอีกนี่
<laughs> เกือบงานเข่าจะเข้าแล้ว
แรกคันนี้แรกแห้งล้อมันหน่อย
แต่คันนี้มันน้อยแห้งเกินไปเนาะ โอ้ มันน้อยโพด
ฮาวครับฝั่งนี้
มันแห้งอยู่แต่ว่ามันน้อยโพดเนาะมันเตี้ยนะ มันขับยาก
ล้อมันหน่อยมันออกตัวเร็วเลย
แมนมันขับยาก
กับเด็กหน่อยประมาณ10 ขวบลงพอดี
เมียนอยู่
แต่ว่าตกเบิงมันได้อย่าปล่อยมันไปสู่ชีพเลย
ตัวใครตัวมัน
มันเรียนหลอดใส่ทวงรถใหญ่ไปเลยเลย
<laughs> ครับผม
อันนี้ ที่ไหนละเออกับที่ง่ายละ ขายขนาดไหนเนี่ยที่ราคาไหม
คันนี้บ่
15,000
กำลังสิบอกว่า1,500
โอ้ย เพิ่มต้นเรียนยังไงล่ะ
ก็เลขมันรถมันแล่นบ่ได้เนาะ
เรียนไม่เลยมันเรียนเป็นรวยคุณดิ แต่เบิ่งสีผ้ามันเรียน
โอ้ <laughs> ไปกันเอง500ไป
อะไร
นี่คันนี้ล่ะเนี่ย
โอ
รถ้ดันดินนี่ล่ะ
ย
<laughs>
ระบบไฮดรอลิกปั๊มนี่หลายพันเลยนะ
ระบบออโต้ไหมระบบออโต้
ไฮดรอลิก
ระบบออโต้ใช่ไหม
ระบบไฮดรอลิกนี่เขาเรียกแพ control
พุ่น
สั่งงานไปด้วยกระบอกไฮดรอลิก
พุ่น
ดันไปหาเกียร์ ปั๊มปั่นมันอยู่ทั้งพุ่น
พุ่น
ปั๊มปั่นไฮดรอลิก นี
โอ้
่ ตัวนี้นี่
ใครพอได้สนใจติดต่อพ่อลุงได้เลย
เป็นแม่นี่แปลง เอาไปแปลงอย่างอื่นก็ได้นี่เอาเครื่องอีหยังลงก็ได้
งาน DIY แบบนี้ไม่ถนัดเลย
อันนี้ หาซื้อไม่ได้ที่เมืองไทย
ทำไม
มันมาจากญี่ปุ่นต้องไปตามไปซื้อที่ญี่ปุ่น
<laughs> นี่แหละน่าสิยาก
ตัวสเตอร์
ครับ
เว้ยคนไทยเขาเห็นได้เบิดแล้วแปลงได้ปะ
นี่
คนไทย
ยากขนาด
เนี่ย ก็จะไป เข้าอู่
พ่อลุงบ่เข้ากรุงเทพบ่นี่บ่ได้ตามลูกสาวไปบ่
เข้าอู่กัน
เข้าอูก่อน
แล้วก็ต้องดูงาน
โอเค
ได้
ครับ
ที่รถเป่าไว้เด้มันต้องเติมน้ำมันเด้ต้องขนงานขึ้นไป
<laughs> มันต้องมีอะไรไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เราต้อง
เรามาดูกันครับด้านในเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วแบบได้เวลาแล้ว
มีสร้างสีครับด้านหน้าก็เริ่มทาสีแล้วครับผมพยายามให้สีมันแมทกันครับสีแมทกันในกลุ่มบ้านนี้สีเทาอ่อนๆแบบนี้ครับ สีเทาแบบนี้ครับ ในกลุ่มนี้ให้มันแมทกันให้หมดเลยครับ วางแพทเทิร์นให้มันแมทกันให้หมดเลยครับ เดี๋ยวมาดูกัน ช่างสี
ไม่จะมีไฟเผา
เข้ามาทาสีครับ
ว่า ก้อน ป้าเขาไปเขาอยู่บ่ดิ เอาเสียไปส่งน้ำแน่ เดี๋ยวมากินอยู่
ยังขึ้นบ่ได้ครับมันขวางช่างสีขึ้นกับบ่เป็นหยังครับ เราก็ดูแค่นี้ไปก่อนครับ นี่มันก็เริ่มทาสีครับว่ารองพื้นเอาไว้ครับกับทาฝา ช่องต่างๆ ถึงเจาะเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ สนใจสร้างบ้านโทร 0637899666 ครับ 0637899666 ครับผม มื้อนี้ทีมงานรถตู้บ่อยู่อาจจะเงียบๆนิดนึงครับ แฟนกับเพิ่นก็จะรู้ครับว่าน้องไม่อยู่ก็จะไม่ค่อยได้เข้ามาครับหรือบางคนอาจจะแวะมาซื้อเสื้อซื้ออิหยังกะ เพิ่นก็แวะมาอยู่ครับ ช่วงนี้ทีม สวนมันก็เริ่มเข่าเลยครับ เริ่มเอาเซตแบบเข้ามาเรื่อยๆครับ ยังไงก็ให้แม่หน่อยเพิ่นดูครับ แต่ไม่เอายากสุดของบ้านหลังนี้คือว่าเจ้าของบ้านไม่รู้ว่าอยากได้อีหยังฮู้อยู่ว่าอยากได้แบบ สวยๆครับ แต่ว่าไม่สามารถ จิ้มให้เขามาได้ครับ เราบอกว่าเราไม่เคยมีบ้านใหญ่ไม่เคยอันนี้แบบนี้ครับ มันก็เลยยากนิดนึง ยังไงก็ค่อยๆปรับค่อยปรุงกันไปครับผม คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ